สวัสดีครับเพื่อนๆชาวมหาบอทสำหรับวิดีโอนี้นะครับเรามากันกับกลยุทธ์ใหม่ของเราซึ่งเอาใจแฟนๆ CDC โดยเฉพาะเลยนะครับกลยุทธ์นี้เราเอา 2 อันของ CDC มารวมกันก็คือ CDC Action Zone และ CDC ATR Trailing Stop นะครับไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะนะครับเรารู้จัก 2 กลยุทธ์นี้กันดีและเราเข้าใจกันดีว่าข้อเสียของกลยุทธ์ 2 กลยุทธ์นี้คือเหมาะกับการเล่นใน Time Frame กว้างๆนะครับพอเราบีบ Time Frame ให้แคบลงมา 30 นาที 1 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับเราเห็น sideway เยอะขึ้น CDC Action Zone จะ cut loss บ่อยขึ้นนะครับเราเลยเอา 2 กลยุทธ์นี้มาลอง run ไปพร้อมๆกัน test ไปพร้อมๆกันปรากฏว่า Back Test ดีกว่าที่คิดนะครับก็เลยลองเอามาให้เพื่อนๆได้ใช้กันโดยวิธีการนะครับก็คือ Set up กราฟตามนี้เลยเปิด CDC Action Zone ขึ้นมานะครับเปิด CDC ATR Trailing Stop ขึ้นมาทั้ง 2 กลยุทธ์ที่เปิดขึ้นมาไม่ต้องปรับเปลี่ยนค่าอะไรเลยนะครับเราก็จะเห็นกราฟของ CDC Action Zone ที่เป็น EMA 12 26 นะครับแล้วก็เห็น ATR นะครับที่เป็นเส้นแดงเส้นเขียวนี้นะครับคราวนี้นะครับวิธีการในการเข้าเราก็จะใช้ 2 อันพิจารณาร่วมกันเลยยกตัวอย่าง position แรกนะครับที่เราเข้า long กันตรงนี้นะครับก็คือ Action Zone ตัดขึ้นเขียวนะครับ ATR ตรงนี้ทะลุมาแล้วนะครับตรงนี้ ATR ทะลุมาแล้วเขียวมาละเสร็จปุ๊บ Action Zone ตัดตรงนี้อีกเขียวอีกนะครับเราเข้าตรงนี้นะครับเมื่อเราเข้าเสร็จแล้วถ้าเรา run Action Zone ปกติมันก็จะรอจนถึงแท่งนี้ปิดแท่งนี้เนาะพอปิดแท่งนี้เสร็จปุ๊บก็คือยืนยันว่า Action Zone ตัดลงใช่ไหมแต่พอคราวนี้เราพิจารณากัน 2 เงื่อนไขนะครับพอมาถึงจุดตรงนี้ปุ๊บ แท่งเนี้ยทะลุ ATR ลงมา ATR กลับจากเขียวเป็นแดงปุ๊บเราออกที่แท่งนี้เลยนะครับเราออกที่ปิดแท่งนี้เลยนะครับก็คือ ขาเข้า ATR และ CDC Action Zone ต้องเขียวทั้งคู่ถึงจะเข้าขาออกถ้ามีอะไรแดงขึ้นมาก่อนออกเลยนะครับอ่ะอันนี้เหมือนกันพอมา position ต่อไปนะครับตรงนี้ Action Zone ตัดลงละมี indicator บอกแล้วว่า short นะครับประกอบกับแท่งนี้แหละ ATR Trailing Stop ก็ทะลุลงมาแล้วนะครับก็เป็นแดงทั้ง 2 อันทั้ง Action Zone และ ATR Trailing Stop พอปิดแท่งนี้เราก็เข้านะครับพอเข้าเสร็จปุ๊บนะครับอันนี้ ATR แดงมาอยู่แดงมาอยู่แดงมาอยู่นะครับปรากฏว่า แท่งนี้นะครับแท่งนี้ตัดขึ้นนะครับ ATR กลายเป็นเขียวนะครับเราก็ปิด short ตรงนี้นะครับวิธีการง่ายๆเลยนะครับก็คือทั้งขา short และขา long เราจะดูว่า ATR Trailing Stop และ Action Zone ไปในทิศทางเดียวกันเราถึงจะเข้านะครับถ้าเกิดมีอันใดอันหนึ่งที่มันกลับทางก่อนเราก็จะปิด position ตรงนั้นเลยอันนี้ลองไปเซตกราฟแล้วลองเทรดด้วยมือหรือว่าลองไปนั่งดูวิธีคิดของมันกันดูก่อนได้ถ้าคิดว่ามันเหมาะสมกับจริตของเรานะครับสามารถมาใช้ในมหาบอทได้เลยในมหาบอทมีให้ใช้ที่ Time Frame 30 วินะครับผมขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีในการลงทุนนะครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะครับ มหาบอทใช้ชีวิตที่มีกำไร